แดงเขาอยากกินตำหมึกสายจังเลย
ครับ จุ๊บเองกัน
จุ๊บเองบ่ อ่า
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
ครับ
เขาเตรียมของหมดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะ เปิดเตา ใส่น้ำเปล่า ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดจ้า ดับกลิ่นคาว แล้วก็ปิดฝารอน้ำเดือด ระหว่างรอน้ำเดือดหั่นผักกันค่ะ หั่นผักกันจอง หั่นผักชีฝรั่ง หั่นมะนาว หั่นมะเขือเทศ น้ำเดือดแล้ว
อืม
เอาหมึกสายลงไปลวกค่ะ ลวกมาหนึ่งนาทีนะคะ สุกแล้วตักขึ้นเลยค่ะ
โอ้โห
น็อกในน้ำเย็น ลวกผักกันจองค่ะ ผักสุกแล้วตักขึ้นเลย อ่า น็อกในน้ำเย็นจ้า เดี๋ยวเขาจะตำแล้วนะ
ตำเลย
ใส่พริกแดงจินดา ผงนัว ตำค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำตาลเคี่ยว น้ำมะนาว มะเขือเทศ ยั่วค่ะ ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลย
อุ้ยตอนมะพริกนะ อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
พูดนะพูดรอกิน
แซ่บ ได้รสชาติที่แซ่บแล้วนะคะ ใส่ปลาหมึกค่ะ นี่เป็นหมึกสายนะ อืดกินเบิดปะเนี่ย
เบิร์ด
ใส่มะละกอค่ะ อืม ผักชีฝรั่ง เม็ดกระถิน ผักก้านจองค่ะ ยั่วค่ะ
โอ้โห
อืม เต็มคุกอีหลี เสร็จแล้วเทใส่ถาดจ้า ทางนี้นะ
โอ้ เบิร์ด
อ๋อ อืม เสร็จแล้วเมนูตำหมึกสายยั่วๆจ้า
โอ้โหน่ากินมากเลย
วันนี้แม่ความให้ชิมก่อนนะ กินพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
ได้ไปทุกคนรอแล้ว
ว้า
โอ้โห
ว ปลาหมึกคือ โพดคือโพดแฮะ
ตัวใหญ่ปะ อืม
อืม อืม แซ่บ
แซ่บ แซ่บอ่ะ
โอ้โห
อืม
ปลาหมึกตกบักไง
เดี๋ยวนะ
โอ้โหแซ่บแน่นอน โอ้โห
โอ้ยอืมน้ำปลาร้าแบบ
แนวแซ่บ
ปลาร้า นี่ค่ะ กี่คำ
พี่ตามไม่กินเหรอ
อืม แซ่บ